ทุกคนพี่เอิร์นโทรมา พี่เอิร์นโทรมาเปิดทีวีเปิดทีวีก่อนเปิดทีวีก่อน อุ้ยทุกคนทำยังไงดีพี่เอิร์นโทรมาพี่เอิร์นจะจับได้ไหมอะทุกคนคือช่วยเหมยลี่ด้วยทุกคนไม่อยากให้พี่เอิร์นจับได้อะ โอเคทีวีพร้อม รับสายพี่เอิร์น ฮึบ พี่เอิร์น
น้องเหมยลี่
โอ้ยคิดถึงจังเลยมีอะไรโทรมาคะพี่เอิร์น
เหมยลี่เรื่องขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
คะ
พอดีน้องมีแฝดหรือเปล่า
ว้ายว่าไปหนูไม่มีค่ะพี่ลูกคนเดียว
ไม่มีแฝดพี่เอิญจะเมาอะไรให้ฟังมีพนักงานคนใหม่เข้ามาหน้าเหมือนแกมากหน้าเหมือนแกแต่ถ้าหน้าก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าพี่ยังไม่เห็นแบบเป๊ะ
ค่ะ จริงเหรอคะ
ๆตอนนี้น้องอยู่ไหน
โอ้ยหนูอยู่อุดรพี่เนี่ยหนูมาเล่นเป็ดยักษ์พี่เป็ดเหลืองอุดรไง
มีเป็ดเหลือง
ใช่
น้องอยู่อุดรจริงๆใช่ไหม
ใช่พี่ นี่ ที่พี่เห็นเขาอาจจะเป็น เอฟ ซี หรือเปล่า เอฟ ซี หนูแบบข้างใคร
เออก็อาจจะใช่เพราะว่าเขาตั้งโทรศัพท์อะเป็นหน้าตาน้องเลย
จริงเหรอ
โอเคพี่ไม่รบกวนแล้วไปเที่ยวซะ
ค่ะพี่เอิญ วางสายแล้วทุกคน พี่เอิญจับไม่ได้หรอกใช่ไหมอ่ะ พี่เอิญจะจับได้ไหมทุกคนพี่เอิญจะจับได้ไหมอ่ะ